เอาดูยัก
กระโพดโพเนาะ
ได้เวลากินแล้วครับคำตาเหลือกครับ อย่าจื้อ
ยำได้บ่บัดนี้
ค่ะบ่ตาเหลือกก็บ่แม่นการกินเมี่ยง นี่เด้ คุณแล้วเฝ้างับเข้าไปเบิดแฮงหนึ่งย่าน <laughs> แซ่บปะน้ำจิ้มโอเคไหมโอเคอ่ะอีหยังวะอีหยังอีหยังอะไรของเขายังไง นี่นะครับ เมี่ยงกุ้งนะครับ
อืมอร่อย
กุ้งเด้งๆนะครับ
ไม่ทุกเอาน้ำให้ผม
นี่
ครับ
น้ำจิ้มก็ตำเอง นี่ครับ น้ำจิ้มเราตำเองนะจ๊ะ อันนี้เฮาซื้อจ้ะ อันนี้เฮาก็บ่ได้ปลูกเองจ้ะเฮาซื้อจ้ะมีของหวานด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือจานของทำเอง ใส่อะไรเข้าไปน่ะ นี่น้ำจิ้มของเขาคือเขาใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
อะไร น้ำจิ้มมันนู่นผสมกับ
อ๋อเขาเอาพันท้ายเข้าไปอีกผสม
ไม่ใช่
สุกี้เหรอ
อืม
เอาน้ำจิ้มสุกี้ผสม เอาลองมึงดูมันแซ่บบ่ลองมึงหรอบ่
ยัง ยังบ่ลอง
ลองเบิ่ง
เบิ่งครับผม
นี่นะครับ
ขี้เฮ็ดให้เบิ่งเบิ่งอยากตาเหลือกอยู่หลับตาอยู่พุ่นน่ะ
<laughs> คำตาเหลือกอะไรลูกชายว่าบ่ตาเหลือก ผักช่วงนี้มันถูกเนาะกำละ10 บาทเด้เนี่ยเขาไม่ได้ปลูก
มา
เอ้า
จับให้
อ่ะมาลองดูครับ เดี๋ยวคำจะกินให้ดูนะ กินให้ดูก่อน มันจะเป็นคำตาเหลือกหรือตาล้น
กินให้ดูนะจ๊ะ
นะจ๊ะ กุ้งดูนะจ๊ะ
รักทุกคนนะจ๊ะ
นี่จ๊ะเด้งๆนะจ๊ะ
<laughs> พี่ทอมรักทุกคนนะจ๊ะ <laughs>
อะไรของเขาเนี่ย
เล่นเองหัวเอง
โอ้โห บ่ตามข่าวเลย
เอาเหรอ อ๋อ
อิหยัง
อย่าเล่น
อ้าวก็รักทุกคนนะจ๊ะ
ไม่พูด นี่ครับ นี่นะครับ
อันนี้มีตาเหลือกนะจ๊ะ แต่ดังแหมบนะจ๊ะ
แซ่บๆ อ๋อ ขอทาเว้ย น้ำจิ้มลงตัว
เข้าท่ายัง
ขอท่าปั่นเรือ แทนแทน
<laughs>
เล่นเองตบเอง
เร็วๆทายให้แค่สองคำเท่านั้น
กลมกลม
โอ้โหเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย
เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย คำหนึ่งนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อืม อืม
<laughs> เงื่อนหน่อยก็อย่าง ทำท่าไปหายใจ
อร่อย
<laughs> อ่ะให้ห่อลูกชิ้นอีกอันนึง
โอ้ยสิเดี๋ยว
กระจก
ต้องแบ่งคำนะ
กระจก
อือหือเอ้ยเฮ็ดให้มันพอดีเถอะ
ผักมันใหญ่มัน <coughs>
มาได้ดอก
คำของมึงยักยังไง คำตาเหลือก ห่อลูกชิ้นเนื้อจ้ะ
ไม่ต้องห่อเลย
ใส่ผักเข้าไปจ้ะ แต่คำนี่คือจะเป็นตาตาเหลือกแท้จ้ะ
นะ นะจ๊ะ โอ้โห
โอ้โหบักยัก
<laughs> บ่กล้ากินนะแต่อย่ามาทาย
นั่น
อย่ามาทายห่วยมันสิบ่กล้ากิน
อ้าว <laughs> มาใจนี่ว่า เหตุโปรดโผผุดเว้ย
อืม
ห่อดีๆครับ
มา อันนี้ได้อยู่พอดีคำ แต่ก็ตาจะเหลือกนิดนึงนะ อืม อืม อร่อยมากเลย
อื้อหือ อร่อย
<laughs> ตากล้องอยากนะ
พอละเอา
อืม
ฮะ
อืม
ทำการสวัสดี
<laughs> แล้วเปล่าไหมล่ะ แต่กลืนด้วยนะ เอาละพี่น้อง แค่นี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมน้ำเน็ตได้จ้าเด้อ ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ <laughs> ไม่พูด
<laughs>